กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมาอัพหุ้มเกราะให้ตัวขุนพลทองหรือทาเคฟุรุนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้ดองหุ้มเกราะมา อยู่พอประมาณมีอยู่ห้าสิบสองก้อน เดี๋ยวเราจะไปหลอมแล้วก็ไปลงดัน หาตัว ไอตัวนี้อีกไอตัวหุ้มเกราะหยกนะใช่ไหมวะหุ้มเกราะหยกดู หยกหุ้มเกราะ ปล่อยมัน ไป เราจะมาลง dungeon กันนะจ๊ะเฮลึก ไม่รู้ผ่านไหมเนี่ย ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน ไอ้นี่ดิถ้าได้สามดาวนะผมก็จะได้ตัว ชิ้นส่วนไอ้ตัวหยกหุ้มเกราะอีก แต่มันไม่ได้สามดาวให้ผมอะ เนี่ยมันแพ้อะ เฮ้ยได้สามดาว อันนี้อันนี้อีกดาวเดียว โอเคสวย ได้ชิ้นส่วนอีก มีคาอยู่ไหม ไม่มีอันนี้มันไม่ผ่านอ่ะ มันมันต้องให้มันบอกอยู่ว่าพลังต้องการเท่าไหร่ไงแต่มันไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านเอาแค่นี้เนี่ย ได้จากอันนี้อีก โอเคเรากดอื่นๆหลอมเมื่อกี้มีอยู่ห้าสิบสองก้อนโหชิ้นส่วนมีเยอะเลยนี่ประกอบได้สิบก้อน โอเคตอนนี้ผมมีอยู่หกสิบสองก้อนเดี๋ยวเราก็จะมา ร้านขุนพล ร้านเทพขุนพลเราจะมา reset หา ซื้อยาบำเพ็ญไปด้วยเลยเนาะ เราก็จะซื้อยาบำเพ็ญแล้วก็ซื้อหนังสือเลื่อนขั้นไปเลย เพราะตอนนี้เราต้องใช้อยู่ไงหนังสือเลื่อนขั้นกับยาบำเพ็ญอะ เราต้องการแต่สิ่งที่เราต้องการคือ หยกหุ้มเกาะหุ้มเกาะหยก มาอีหนอ ดูดิผมรีหนึ่งร้อยครั้งอ่ะ แม่งจะให้ผมสักกี่เม็ด ผมว่านะเม็ด นี่มายี่สิบครั้งแล้ว ผมกลัวจิตขุนพลผมไม่พอว่ะยาบำเพ็ญผมขอยังไม่ซื้อนะผมขอซื้อหนังสือเลื่อนขั้นกับหุ้มเกาะ เพราะหนังสือเลื่อนขั้นนี่น่าจะหมดไม่เยอะ ยาบำเพ็ญนี่หมดเยอะจัด ดูดิ นี่ได้มาก้อนแล้ว มาครึ่งทางแล้วอ้าวกดผิด ห้าสิบครั้งแล้ว อืม ห้าสิบแล้วมาครึ่งทางแล้วได้มาก้อนหนึ่ง อีกสักก้อนจะเป็นอะไรไป อีกสักหนึ่งเม็ดสิอีหนู ออกนะเม็ดแต่ใช้ทอง ทองเราไม่ได้เราต้องดองทองอยู่ตอนนี้ เราต้องการทองให้ถึงอีกแปดหมื่น ตอนนี้เพิ่งได้สามหมื่นกว่าเอง ยังอีกยาวไกล อือหือ ก้อนเดียวจริงๆซะมั้ง ก้อนเดียวแง้มๆอย่างเงี้ย มาเลยครึ่งเลยเนี่ย มากระจุยแล้วเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย เหลืออีกสิบสามครั้งเนี่ย หมดแล้วเนี่ย สิบครั้งสุดท้าย เจ็ด หก ห้าแล้ว สี่ สาม สอง หนึ่ง ตูตูน หมดได้หุ้มเกาะอันเดียว เนี่ย มันอย่างเงี้ย มันรีได้วันละก้อนสองก้อน มา เรามีอยู่หกสิบสามก้อนตอนนี้นะ เรายังเหลือกี่ขั้นอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลืออีกแปดครั้ง อันนี้หกสิบสามน่าจะได้สัก ถึงสองสามครั้งมั้ง มา ทะลวงแรกใช้เหรียญค่อนข้างสูงนะ ปรับ เนี่ย ผมกลัวจิตขุนพลไม่พอไง ถ้าไปซื้อยาบำเพ็ญอีกอะ มันต้องใช้ในการอัพไง เมื่อกี้แค่สิบสอง อันนี้ก็อีกสิบสอง ปรับ โอ้โห นี่อีกสิบสอง ไม่พออีกแก่นผลึกขุนพลแดง รีไซเคิล ย่อยขุนพล ขุนพลแดงทาราคัตสึไม่ได้ใช้สอง เอาไปห้าตัวเลย แยก ทำไมทาดาคัตสึไม่ได้ใช้ เพราะว่าทาดาคัตสึไม่ได้อยู่ในทีมแล้ว มันไม่ได้ใช้แล้ว เลยไปย่อย แต่มันสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้นะ แลกเปลี่ยนเป็นเคนชินได้ อ้าวกดผิด โฮมเกาะ สิบสอง ปั๊ม อันนี้อีกสิบสี่ ตูม โอ้โห อีกก้อนเดียว อีกก้อนเดียว อีกแค่ก้อนเดียวผมมี แต่ใช้ทอง ชิ้นส่วน อื่นๆ ต้องลงดันว่ะ ต้องลงดันเอาชิ้นส่วน อืม ซื้อไปเลย ดีมีกิจกรรมใช้จ่ายสะสมอยู่หน่อย พอไหมวะเนี่ยชิ้นส่วนนะ พออีกเม็ดเดียว เออพอ อือหือ เนี่ยกิจกรรม มา ไอ้นั่นไม่พออีกแน่เลย แก่นผลึก โอ้โห ใช้เยอะจริงๆ เราก็จะหมดแล้วเหลืออีกแค่สามช่องถ้าอัพอันนี้ไป มา รีไซเคิล ย่อยขุนพล ไม่ต้องไปเสียดายนะ ขุนพลแดง มันแจกเยอะ ดันเจียนก็มีหาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้มันก็ไม่มีวิธีในการอัพอ่ะ จะต้องไปรอซื้อในร้านคงร้านค้า โอ้เสียเวลา มา โอ้โหเหรียญเกือบหมดเลยนี่หว่า ใช้เหรียญเยอะอยู่นะ อันต่อมาอีกสิบสี่ก้อนน่าใช้เวลาอีก พอสมควรครั้งสุดท้ายนี่น่าจะใช้เยอะ ถ้าใครรู้ยังไงครั้งสุดท้ายเนี่ย ครั้งเนี้ยใช้อยู่ประมาณกี่ก้อนก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ผมก็จำไม่ได้ เพราะผมอัพเต็มไปตัวหนึ่งมั้ง น่าจะของเคนชินมั้ง อืม ของเคนชินผมอัพเต็มไปแล้วไง ผมก็จำไม่ได้ว่ามันใช้อยู่กี่ก้อน แต่ไม่รู้ว่าขุนพลแดงกับขุนพลทองมันเหมือนกันไหมไง ก็เดี๋ยว เราก็ต้องไปดองหุ้มเกราะกันอีก นานเลยแหละ กว่าจะมาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ